เมื่อนี้เตรียมตัวไปเอาด้ามไม้กวาดจ้า ไปเพื่อนๆทุกคนไปเอาด้ามไม้กวาดกันจ้ามื้อนี้ <laughs> มาเอาไม้ด้ามไม้กวาดกัน <laughs> เยอะก็ไม่ฮวกนะ <laughs> กันถ้าอันขี่ไปมันถ้ามันค้อนมังที่เดแล้วเขาค่อยมาเขาจอดแปลงเอาเนาะ ได้แล้วเด้อสองพี่น้อง <laughs> ได้ <laughs> อย่าเลี้ยวเนี่ย <laughs> ได้เลี้ยวนี่ไปทายยามอันนั้น ยามไปแล้วเออ เอาลงอันสตอรี่ยังว่าจัง <laughs> ไปค่อยไปเอาเด้ออย่าวิ่งไวเด้อ คันถ้าไหวแล้วมันอีนั่น ค่อยว่ามันค้อนมาทางที่ไล่วะเจ้านะ อืมเอาลองลองดูคันบ่นั้นแล้ว แปลงแน่คือค้อนมาหุ่นไล่วะ <laughs> ค้อน เออ ค้อนมาทางเพี้ยไล่อะทางก้นเพี้ยเออ ไป ค่อยๆไปเยิบเยิบเยิบ <laughs> ฮอดบ้านแล้ววันนี้ เดี๋ยวนี้ก็ได้มา ร้อยกว่าร้อยกว่า นี่ก็ได้ตีแคมแล้วมันเนี่ย มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย แคมกันยังไม่ได้รูด ไป โอ้ผู้เดียวยากปานนี้ยังหนักแท้วะน้อยเดียวนึงก็ได้ ทั้งจัก เอาด้ามไม้กวาดลงแล้ว กินน้ำเบิดขวดหนึ่ง กิน <laughs> กินน้ำแล้วมันนี่ก็อีไป ปิ้นแคมมาเนี่ย <laughs> ปิ้นแคมตีแคมก็ต่อก่อน แดดกำลังฮ้อน ตีแคมแทบตีให้พี่น้องเบิ่งฮ้อนขายให้ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อจ้า